นี่นี่โอ้บั้งไฟไปไกลแฮงเห็นหน่อยครับแม่นครับ
เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่วะ
นี่นี่ ผมบ่ได้จับผมรายงาน นี่ต้นต้นยูคาต้นนี้เลยถ้าถ้ายืนอยู่นี่นี่กลางเลยกลางต้นยูคาเลยขึ้นไปนี่ประมาณว่ากว่าๆนี่ครับ
เออเออเห็นแล้ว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 
นี่นี่ นี่นี่ อู้ไปไกลครับ
แล้วดีเท่าไหร่วะ
เห็นบ่
เห็นแล้วครับ
สี่สิบโอ้ผ่านผ่านผ่าน
สามร้อยสามร้อยสี่สิบเป็นปะ
ผ่านผ่านผ่านครับ
ผ่าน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 
อยู่กลางเลย เออ
ห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบได้ เบิดแต่ย่างรถเจ้า
เคยวังหิน จง โชคดี สาม สองหนึ่งไป
ล่ม นะครับออกจากฐาน แต่ว่าตั้งโตไปได้นะครับ ออกเอียงเอียง ล่างไป ล่างไป
โย ตีนเรียบร้อย
ติดเรียบร้อยนะครับ องศานี่จะถือว่าสูงอยู่นะครับจากสาย บั้งไฟออกจากฐานเอียงนิดนิด ออกจาก ฐานบ่หมุนนะครับ ตึกตักตึกตัก ก็ส่งโต ที่นี่เลย
สวยงามแล้วองศาเนี่ย
มากน้อยสมัยนะครับ
ดันน้อย
ติดตาม
ๆโอ้ยดันดันหลายด้วยนี่ เศร้าดันเศร้าดัน หยุดนะหยุดนะ ว้ายังดันอยู่นะครับ จังหวะนี้ครับ ตั้งฝืดตั้งฝืดเลย
มาไปสักไปที่สามนะครับ
เอา
หางดี
เริ่มมืดมือแล้วนะ
ต้นนะครับ
โอ้ยเขาก็ติดต้นไม้คือกันติ แม่นบ่
เดี๋ยวก็ใส่ต้นไม้ที่นี่
ใส่แล้ว
เขาต้นไม้อีหลีเด้อครับ
ไปต้นไม้แล้วว่าหั่นน่ะ
เข้าไปต้นไม้พอดี
ติดตรงไหนบ่
ติดต้นไม้
ใช่
สิเข้าไปต้นไม้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงมาก่อนให้มันได้ซ้ำใดก็เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นล่างๆอยู่นี่
โอ้เห็นล่างๆคาใบใหม่ไหมเนาะ
เข้าต้นไม้อีหลี
เข้าต้นไม้
ล้มล้มล้มต้นไม้
บอส
อุ้ย
เอาต้นไม้เอ็ดนี้
เข้าต้นไม้บัดนี้
หายแล้วบ่
เอา
หาย
โอ้เต็มแล้วถอยเอาพี่ต้องหนีมันอะไรหาย
เอาสักนั้นเลย
เฮ้ย ต้นไม้
โอ้ องศาพอดี องศาพอดี
ทางไหนลง
เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวมากลับมาลงมาทางนี้เขา
เออ มันลงตรงกลาง
เมื่อกี้มันเบียดมันหนีมันมองให้เบียดไม่พี่พี่อะไรเยอะพี่ถึงแล้ว
นี่มันมาพี่
ติดตามเห็นความจะมาลงอ่ะ
เห็น
นี่นี่ โอ้บั้งไฟไปไกลแห้งเห็นหน่อยครับ แม่นครับ
เท่าไหร่อะไรเวลาเท่าไหร่วะ
นี่นี่ ผมไม่ได้จับผมรายงาน นี่ต้นต้นยูคาต้นนี้เลยถ้าถ้ายืนอยู่นี่นี่กลางเลยกลางต้นยูคาเลยขึ้นไปนี่ประมาณว่ากว่าๆนี่ครับ
เออเออเห็นแล้ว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 
นี่นี่ นี่นี่ อู้ไปไกลครับ
ไหนวะดีเท่าไหร่วะ
เห็นบ่
เห็นแล้วครับ
สี่สิบโอ้ผ่านผ่านผ่าน
สามร้อย
สามร้อยสี่สิบเป็นปะ
สี่สิบผ่านไป
ผ่านผ่านผ่านครับ
ผ่าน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 
นะครับ อยู่กลางเลย เออ
ห้าสิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบได้ เขยวังหินสามร้อยหกสิบ คะแนน